เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ภาคเช้าวันนี้ เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำ เดือนเก้า ปี มะเสง ท่านญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ย่อมมีจิตใจน้อมไปถึงพระรัตนตรัย และ ตั้งใจ ไหว้พระเจริญ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แผ่เมตตา เพื่อเป็นการสร้างพลัง ให้กับจิตใจของตน การที่เรา บำเพ็ญบุญ เจริญพระปริตร ย่อมทำให้เรา ถึงซึ่ง ความเป็นสุข ทั้งปวง ย่อมบังเกิดมีแก่จิตใจของเรา เพราะเรา ตั้งใจ ปฏิบัติ ให้ตั้งตนอยู่ในศีล ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ลักทรัพย์ให้ประกอบด้วย ความไม่ละโมบโลภมาก มีความพอใจ ในสิ่งที่ตนมีอยู่ และยินดีในสิ่งที่ตนได้มา ไม่ละเมิด ผิดกามเม ในสามีภรรยาหญิงชายผู้อื่นที่ไม่ใช่เป็นสามีภรรยาของตน แต่ให้ มีความพอดี ไม่เป็นคนมักมากในกามราคะ การมักมากในกามราคะนี้ เป็นหนทางแห่งการ ทำให้จิตใจเศร้าหมองทำให้ จิตใจ ไม่สงบสุข จะหมกมุ่นอยู่กับกามราคะ ก็จะทำความเสียหายได้ สมัยครั้งกโน้น ในอดีต พระเจ้าแผ่นดิน กรุงศรีอยุธยา มักมากโดยกาม มีสนมกรมวังมากมาย ไม่สนใจ ราชกิจราชการของแผ่นดิน ถ้าศึกมา ก็ไม่ได้สนใจในสิ่งการนั้น จึงทำให้ กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าไป ก็เพราะว่าหมกมุ่น หมกมุ่นอยู่ในกามราคะ ไม่รู้จักพอ ต้องพอดี อย่ามากเกิน เพราะผู้หมกมุ่นอยู่ในกามราคะนี้สติปัญญาเสื่อม เพราะไม่วางเว้นที่จะ บำเพ็ญกองบุญบำเพ็ญกุศล ให้เป็นไปตาม พอดีแห่งชีวิตตน โดยเฉพาะที่เป็นชาวพุทธ ต้องสำเนียกพึงระมัดระวัง ในการ เป็นอยู่ และเป็นผู้ที่รักษาไว้ซึ่งสัจจะ ไม่เท็จความไม่โกหกไม่หลอกลวง ไม่เพ้อเจ้อไม่ส่อเสียดยุแทงตะแคงรั่ว ไม่พูดเพ้อเจ้อขาดสติ ไม่พูดคำหยาบโลน ไม่งมงายขาดสติและปัญญา แต่คงไว้ซึ่งสติและปัญญาด้วยการ ปฏิบัติธรรม ตามสมควรแก่ธรรม ก็ย่อมจะเกิด ทำให้ชีวิต ไม่ล้มเหลว และมีชีวิต สดชื่นเบิกบาน ด้วยองค์ศีลและองค์ธรรม ผู้ที่ มีศีลครบสมบูรณ์ ในเบญจศีลนี่แหละ จัดว่าเป็นผู้ ทำกายวาจาให้เรียบร้อย ดูงดงาม เพื่อสร้างธรรมจิราจริยาให้แก่ชีวิต ชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส มันบำเพ็ญบุญกุศลให้ถึงพร้อม และตั้งใจ ภาวนาทำสมาธิ อย่างน้อยวันละสักสิบห้านาที เพื่อสร้างความสงบ ทำความสงบให้ใจ เพื่อจะก่อให้เกิดความสุข จิตใจเรานี้ ถ้าเราไม่ฝึกหัดมัน มันก็เหมือนกับ เหมือนกับลิง ต้องล่ามโซ่ ทีนี้ใจคนก็เหมือนกัน ต้องพยายามผูกไว้โดยสติและปัญญา บนพาน ไม่มีระเบียบไม่มีวินัย เพราะฉะนั้นจิตใจคนทุกคนชีวิตคนทุกคน ต้องอาศัย องค์ศีลองค์ธรรม ในพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องประคับประคอง พยุงให้ชีวิต ตั้งอยู่ ไม่ให้ล้มเหลวตกไปในสถานที่ชั่ว ผู้ปฏิบัติธรรม พระธรรมย่อมรักษาไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว อันนี้ เป็นเรื่อง ความเป็นจริง เป็นปัจจตัง รู้เฉพาะผู้ปฏิบัติสัมผัสด้วยใจตัวเอง การปฏิบัติธรรมนั้น ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นด้วยต้องไป ที่วัดที่วาถ้า ลำบากนัก แต่ถ้าหากว่า สะดวกก็ไปที่วัดไปพร้อมเพรียงกัน วัดวาอาราม เป็นสถานที่ ให้หลักธรรม เพื่อสนทนาธรรมสาธยายธรรมกัน เพื่อก่อให้เกิด เจริญจิตเจริญใจให้เป็นสุข บุคคลทั้งหลาย ตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมก็งดงาม พูดก็ไม่พูดมากไม่เลอะเทอะ ไม่อวดรู้ไม่อวดดี ตั้งตนไว้ชอบประกอบด้วยธรรมเนี่ยดูงดงาม แต่เดี๋ยวนี้สังคมเดี๋ยวนี้ มากไป คนอยากจะสวดพระอยากจะร้อง สังคมมันเปลี่ยนไปโบราณก็จึงเขียนไว้ว่าไอ้หัวโล้นอยากหัวโล้นอยากร้องอยากร้องไอ้หัวดำมันอยากสวดคือว่างั้น พอพระก็แล้วแต่ญาติโยมก็แล้วแต่ ต้องศึกษาทำความเข้าใจ กับหลักธรรมในพุทธศาสนาในองค์ศีลนี่แหละ ให้ชัดเจน และปฏิบัติธรรม ให้สมควรแก่ธรรม เจริญ สมาธิภาวนา ให้ในวันละสิบห้านาทีดังได้กล่าวแล้วนี่แหละ เพื่อจะได้ทำให้ ใจมั่นคงใจสดชื่น ทุกๆวันทำไม่ได้เท่าทุกๆวัน ถ้าทำได้ดี เพราะชาวพุทธเราไม่มีอะไรนี่ ที่จะเหนี่ยวรั้ง ที่จะนำไปสู่ความเจริญ ก็ไม่มีอะไร แล้วที่พึ่งของเรา นอกจากพระรัตนตรัยก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งได้แท้จริง ทรัพย์สินสมบัติเงินทอง ก็ ไม่ใช่ว่า จะไป ใช้อะไรได้ในเวลาที่เราจำเป็น บุญกุศลนี่แหละจะติดตัวตามตน ไว้ในภายเบื้องหน้า สุขโขปุญญาสาอุจโยการสร้างสะสมซึ่งบุญนั่นแหละจะนำความสุขมาให้ศีลังโลเกนุตตลังศีลเป็นเยี่ยมในโลกผู้มีศีลตนนั้นแหละที่จะสง่างามเป็นผู้มีปกติเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์อันนี้เป็นหลักสำคัญ เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายวันพระเวียนมาถึงใน พรุ่งนี้เช้า ก็อย่าลืม ใครไม่ว่างไปวัดวันวาก็งดเว้น จากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตละโมบโลภมากประพฤติผิดในกามคุณ และไม่โกหกมดเท็จ ไม่พูดหยาบพูดเพ้อเจ้อไม่หลงลืมสติมั่นคงในสติใช้ปัญญาอย่างงมงาย ทำอะไรอย่างงมงาย ทำบุญอย่างงมงายทำสิ่งใดอย่างงมงายทำโดยสติและปัญญาชีวิตเรานี่แหละจะมั่นคงสถาพรทั้งปัจจุบันและอนาคตและจะเป็นเนื้อนาบุญติดตามตัวตนไปในปรโลกเบื้องหน้านู้น ขอเจริญธรรม